จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วกีฬา แฟนตาซีเกมหรืออะไรต่างๆนานานะครับมันเป็นอะไรที่แบบสามารถผสมผสานเข้ากันได้ เหมือนอย่างวันนี้เราแฟนตาซีไทยลีกมาหา น้องๆที่โรงเรียนทัพพยา จังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นสถานที่ที่ติดกับชายแดนของประเทศกัมพูชา และสถานที่นี้ห่างจากโรงเรียนก็มีปราสาทสด๊กก๊อกธม ซึ่งเป็นปราสาทที่ติดกับชายแดนเขมรซึ่งผมมองว่าการที่เรา มาท่องเที่ยวเชิงแบบนี้ครับ นอกจากเรามาทำกิจกรรมกับน้องๆ มาเผยแพร่เรื่องเกี่ยวกับเกมฟุตบอล แนะนำให้น้องๆรู้จักกีฬาฟุตบอลแล้วหนึ่งเลยคือเรายังสามารถที่จะมาชม ความงดงาม ชมธรรมชาติ ชมสิ่งปลูกสร้างที่ ทำให้เราเห็นแบบความสวยงาม แล้วก็ ทำให้เห็นแบบอารยธรรมโบราณนะครับ ซึ่งมันเป็นสถานที่ที่แบบ ผมมองว่าฟุตบอลน่ะ มันทำให้เรามาเจอกับสถานที่นี้ เราเล่นเกม เราดูฟุตบอล เราไปจังหวัดไหนๆ เราก็สามารถที่จะไปหาชมสถานที่สำคัญโบราณสถานของจังหวัดนั้นๆได้ ซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ